เต่ายักษ์เหรออือหือเอาดิอืมโห skill โคตรนัวนึกว่า Ragnarok โอ้โห เอาดิเอาดิอืมยืนบวกเลยดิมีเนี่ยโอ้เพื่อนเรามีฮิวนะครับไม่ต้องกลัวแล้วคนดูอยากเกิดก็มาเปิดเลย อยากเกิดก็มาเปิดเลยเอาดิไม่ต้องลบครับใส่ครับยืนแรก เฮ้อแลกเป็นบัตรคอนเสิร์ตแลกเป็นบัตรคอนเสิร์ต บัตรฟรีบัตรฟรี เอาดิน้องเอาดิน้อง เหมือนมาสู่ฟ้ามาลง skill ก่อนครับสวย skill ไข่ต้มนี่ไข่กระทะ ลงครับรัวๆ โอ้โหโหเพื่อนเราแม่งฮิวโคตรโหดอ่ะคนดูไม่มีล้มไม่มีล้ม แตกสวยครับพี่ เอาจ้าโอ้เดี๋ยวไปเก็บของก่อนละกันสวยโอ้ของเข้าตัวเต็มๆ
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
Yo what's up ดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะจ๊ะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Tree of Savior Neverland นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนวประจนภัยนะท่านผู้ชมนะเห็นบอกว่าเป็น MMORPG ด้วยนะท่านผู้ชมนะ เขาเรียกว่าอะไรนะผู้สร้าง Ragnarok ใช่ไหมคนดูอันนี้ผมไม่ชัวร์นะท่านผู้ชม <laughs> เห็นมันโฆษณาขึ้นมาอย่างงั้นกันเลยเล่นซะหน่อยละกันเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับเปิด store ไทยทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วนะครับท่านผู้ชมนะมาเว้ยนี่ผมเล่นบน BlueStacks นะนี่เราเลือกอาชีพกันก่อนนะครับนี่อันนี้เป็น Guardian เฮ้ยแต่ภาพเหมือน Rag อยู่นะคนดู โอเคคล้ายๆ Rag อันนี้เป็นในส่วนของ Wizard นี่แล้วก็ Oracle คืออะไรวะ ฮิวเหรอสายฮิวเหรอ นี่ Gunner Shadow คือตรึง แล้วก็ Shadow วาตาฮิก เอาตัวไหนดีคนดู ผมชอบเล่นสายแท้งๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะ เอาสายแท้งๆหน่อยละกันนี้ตัวนี้เนี่ยอันนี้รอดชีวิตปรับใช้รักษา skill โอเคเลือกเลยครับไปเปลี่ยนอาชีพโนตรึงสักหน่อย โอเคตาติบายโย มาแล้วคนดู กด skill หน่อยครับเดี๋ยวนี่รวมโอ้โหจิ้มโอ้โหจิ้มอื้อ สวยครับเออเป็นระบบ
Oh no,
damage รวมนะ
the R G F is in the- I can do this!
มาดิครับรวมมอนก่อนนี่แน่เฮ้ยโหดอยู่นะนี่คนดูไม่ต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆนะครับสายนี้ตัวนี้ โอเค สวย very good boy เอาตรงไหนต่อครับ นี่ไข่ Academy เออมีภาษาไทยอยู่นะคนดูเกมนี้ผมว่ามัน work อยู่นะ เชโดอะไรอ่ะ อ๋อเป็นพูดนะครับพูดแมวพูดแมวปากจัดเออ ควบคุม debuff โอเค กด skill แมวอ๋อใช้ skill แมวได้โอเค นี่ จิ้ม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 นี่เอาดิโคตรโหด ไป โอเค บ้ากัน เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะไอ้ไหน What the heck คนดู เฮ้ยมังกร โอ้โหมันมาเผาต้นไม้อิกดราซิลเรานี่มา บ้ากะแกนะแก
I must go and I must go.
แต่ขอตัวก่อนโอเค ไปเลยครับอาเจ อ่าวิ่งไปตรงนี้ก่อนนะครับคนดูนะ สั่นพองโอเค สวยเอ๋อ คืออะไรอ่ะตัวเนี้ย What the heck มันคืออะไรอ่ะ โอ้ลงไปเฮ้ยเท่ว่ะเป็นสัตว์อัญเชิญเรานี่ว่ะ ลง buff เลยดิอย่างงี้ อ๋อโอ้โหโอ้โห เฮ้ยแต่ผมว่าเกมใช้ได้อยู่นะ เบิ่ม ควบคุมหมู่สวยครับสับ หมุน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 นี่แน่ บ้ากะ โอ้ตีโคตรแรงคนดูเออ นี่หมุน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 พายุเฉือนนะคนดูอ้าวเจอกับบอสเลยครับเออ เมื่อกี้เราแปลงร่างมา ออกจากการต่อสู้ มาดิแกน่ะ ส่งมันมาซะดีๆไอ้นี่มันเป็นพวกควบคุมนะเลิกฝันไปได้แล้ว มาเลยครับน้องพูดแมวปีศาจครับสวย อ๋อกดเอ่อแดชหลบได้นะตรงนี้ สับสับ ผมยังไม่ได้เพิ่มปุ่มเลยนะแต่ไม่เป็นไรครับ ล่าไปเจ้ามังกรนี่ก่อนอือ ตัวมาครับสวย โอเคเคลื่อนที่นี่แน่ นี่ลง skill ครับสวยอือเฮ้ย มันอ่อนแอลงแล้วโจมตีได้เลยครับจำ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 อ๋อนี่แน่นี่แน่บอกเลยว่าตุยแน่นอน นี่แน่เรียบร้อยครับ เฮ้ยโอ้โห
Protect the seed and go to the capital.
ไปเก็บเมล็ดพันธุ์นะซะ อ๋อมันให้เราหนีนะครับพูดเมื่อกี้นี้ยื้อไว้ให้เราหนีนะโอเค <coughs> เฮ้ยอันนี้มันอะไรเนี่ย นี่มันอะไรนะ โอเคปล่อย skill ได้โอ้โหเฮ้ยมีระบบยิงแบบนี้ด้วยมาโคตรเท่คนดู ยิงเก็บแต้มเหรอ อ๋อกดได้ตรงนี้ โอเค skill ก่อนนี่แน่ เออเอาว่าเอาว่าสวยเจอกับมังกรครับเฮ้ยอะไรอ่ะเออ ล่วงลงมาครับ เมื่ <coughs> อกี้นี่มันคืออะไรเนี่ยไหน
What? Where in the world are
ข้ามโอ เค ตามหาเบก้าผู้งดงามอ่ะ
Oh, you're awake?
ว่าไง กินอาหารเอาตัวนี้มันให้กินอาหารเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เกินไปนะ นี่ แข่งกับปุกปุย เดี๋ยวเราเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วนะตอนนี้ โอเคนี่อ๋อใช้ยานะครับนี่ระบบแบบอ่าใช้ยา auto นะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นระบบกระเป๋านะครับ
Yum!
Very good รับสายเอ้ยมีโทรทัศน์มีโทรศัพท์ดานนี่เป็นการ์ดเหรอไว้คุยกันโอเค
And, uh, what?
ที่สุดอ่าเรากดติ๊กตรงนี้ก็ได้นะเพื่อเดินนะท่านผู้ชมนะเฮ้ยแต่ภาพใช้ได้อยู่นะคนดูลงมาล่างก่อนดิ ว้าว very good เลยนะคนดู เอาดิอุ้ยภาพสวยอยู่เอาละมาแล้วนะท่านผู้ชมนะผมขอแบบเพิ่มปุ่มเกมแป๊บหนึ่งนะฮะ มันมีปุ่มกระโดดด้วยนะท่านผู้ชมนะเออผมจะเอาปุ่ม dash มาไว้ตรงนี้ โอเคอ๋ออ๋อปุ่ม ปุ่มช่องว่างนี่เป็นนั่นนี่หว่าเดี๋ยวผมเอา space bar มาไว้ก่อน shift ตรงนี้ ตีนะท่านผู้ชมนะ โอเค ไป ก็กดติ๊กเดินก็ได้กด quest เอาก็ได้นะครับมุมบนซ้ายนะ quest มันก็จะวิ่งเองนะครับนี่เราก็วิ่ง quest เองได้นะ บรากะ
Not bad. You
ได้เลยนี่ผู้งดงามอยู่ที่ไหนโอเคเดินไปก่อนนะครับ ตูลาเลสตูลาบีสมาชเบิร์นบิมบัมบัมบริมบรัมบรัมบริมบรัมบรัมบริมบรัมโบรไปครับ
Greetings, hero.
หอโบราณอาชี โอเค นี่มาตรงนี้นะครับ ไปหอสำรวจโบราณใหม่กดว่างตำแหน่ง โหมดนะครับโอเคเข้าร่วมเลยไป เริ่มครับ เฮ้ย
So many monsters already!
มี monster มามากเลยเหรอเนี่ย
Worried about her father!
เบก้า จัดเลยเด็กครับ นี่ส่ง skill ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวรอ อ๋อตายได้เหรอเอาตายได้เหรอ ทีเดียวอ่ะนะ บิมบัมบัมบริมบัมบัมบริมกดดูก่อนนี่ โอเคสวมใส่ของฮะ very good ไปที่หอสำรวจ ไปครับ เหมือนมาถูกฟ้าผ่า
This smells familiar. Am I more of white inside? This looks like the angel's Archie egg.
นี่มันคล้ายกับไข่อะไร เนี่ย
I'm really good at this.
เย่ <coughs> มาเลยครับน้อง นี่รวมมอนทีเดียวสวย สับก่อนสับก่อน นี่โอ้โหถึกอยู่เหมือนกันนะนี่คนดู เปิดของตรงนี้โอเค กดข้ามสวยได้รับพูดแมว ว่าแต่เฮก กดตำแหน่งตรงนี้โอเค อ๋อเราเลือกลงได้นะท่านผู้ชมนะ ปล่อย skill skill ใส่ก่อนเลยนี่แน่ อือ นี่โคตรเท่ skill กระทะวะ
Becca is curious.
skill ไข่กระทะร้อนนี่ มาเลยครับ เก็บของก่อนโอเคปุกปุย เดินหน้าต่อไป
Dad's shoes! He should be nearby!
รองเท้าพ่อนี่โอเคอันนี้เรามาทำทำ quest นะท่านผู้ชมนะ ลง skill ลงไปก่อนนี่แน่ นี่แน่ อือ เอ้ยใช้ได้นะคนดูเกมนี่ผมว่าโอเคเลยนะ แบบสไตล์แบบน่ารักน่ารักนี่มีภาษาไทยให้อ่านด้วย พ่อมันโดนจับตัวไปอยู่ตรงนี้นะครับหัวหน้าหมู่บ้าน นักรบปีศาจ นักรบกิ้งก่าอย่างนั้นเหรอ ไป ลำเลยเนี่ยเราเปิดออระบบ auto อ๋อระบบ auto ต้องเป็นเลเวลสิบนะท่านผู้ชมนะ นี่ สวยครับลง skill ไปก่อน นี่นะเอาดิปีศาจเหรอปีศาจแมนเหรอนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยจิ้ม skill ครับ ดีนะเรามี skill ไข่กระทะอยู่เอาดิ ปีศาจแมนเหรอปีศาจแมนเหรอ ปีศาจแมนเหรอโอ้ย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  skill ไปก่อนนี่แน่ จิ้มสวยนี่ปีศาจตัวน้อยเรียบร้อยครับ เอ๊ปลดล็อกเลยฮะ วู้ฮู้ ขอบคุณมากนะในที่สุดก็รอดแล้ว
Becca is totally worried about Becca is having.
เอาละ เก็บของก่อนนะครับตรงนี้โอเค ตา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 เฮ้ยอะไรเนี่ยตรงนี้ เปิดหีบเหรอ โอ้ยอันนี้มัน อันนี้มันตัวปลอมตัวปลอม ลง skill ก่อนเลยสวย นี่แน่ มันมีพวกปีศาจ หีบสมบัติอยู่แถวนี้ นี่แน่ ปีศาจหีบสมบัติ เกือบไปแล้วเกือบตุย เก็บของแถวนี้ก่อน ไป เดินหน้าต่อไป
This feels like a seed. Oh yeah? I thought you could only sense dry fish.
Let's go
Look, a seed of Yggdrasil!
ไป ฮะ
Something doesn't feel right.
อืมเจอกับหัวหน้าลิซ่าด้วย โหตีโคตรแรงคนดูดูดิโอ้โหตายได้เลยนี่ เอาดินี่แน่ลง skill ครับ skill ไข่กระทะ skill ไข่กระทะมังกรก็เคยสู้มาแล้วแค่นี้ไม่ขนามือพี่ด็อก เฮ้ยอะไรอะ What the heck เฮ้ย โอ้แรงจัดเลยนะ แรงจัดเลยนะ มา ใส่ของก่อน โอ้ขี่หมาได้ด้วยคนดูโคตรน่ารักอะเกม เอาเว้ยเอาเว้ยภาพสวยอยู่นะคนดูเล่นบนมือถือได้ด้วยนะครับมือถือทั้ง iOS Android เลยนะท่านผู้ชมเปิด store ไทยมีภาษาไทยดาอะไรดา
Becca the Adventurer had.
โอเคข้ามภารกิจยืนยันกัน รับทราบแล้ว
These are the materials already.
โอเคสวมใส่ครับ อืมอันนี้อะไรอ่ะเปิดฟังก์ชันใหม่อันนี้มันคืออะไรวะคนดู skill ตอนนี้คุณสามารถเรียนรู้ skill อ๋อโอเค อ่าเพิ่มแต้มโอเค ไปจุดโซนไหนฝั่งนู้นเหรอ warp เลยครับกำลัง warp ปิ้ว บายแก อ่าแยกอุปกรณ์โอเคไปท้าทายส่งคำขอทันทีเฮ้ยอ๋อไปกับพวกนี้นะท่านผู้ชมนะเข้าลงดันแน่เลยนะอันนี้
This place feels very dangerous.
โอเคเต็มไปด้วยกลิ่นอายของอันตรายนะตรงนี้นะ
In the hero's name, carry on! Have fun!
เอาล่ะ ไปลุย
I'll do my
นี่แน่นี่แน่ เอาหน่อยอื้อ สวย สวย ลง skill หน่อยครับ อืมเอาดิ auto ได้ไหมโอ้โอเค auto ได้แล้วเวลสิบแล้วนะท่านผู้ชมเฮ้ย มาดิครับมาดิครับจำรัวๆครับนี่ นี่นี่ โอเกมนี้บอกเลยคู่แข่ง Ragnarok เลยนะนี่นะเออแต่ผมว่าโลโก้มันเหมือน Ragnarok อยู่นะ เออ มาดิมาดิ นี่นี่ลงดันลงดัน ไม่มีไม่ค่อยมีใครเล่นในนี้หรอไม่ค่อยมีใครเล่นตัวแท้งเลยว่ะคน
Becca's sixth sense says that something big is coming.
ดูเหมือนเรานะอันนี้เรา เล่นสายแท้งนะ หลอดกำลังจะมา เต่ายักษ์เหรออือหือเอาดิอืมโห skill โคตรนัวนึกว่า Ragnarok โอ้โห เอาดิเอาดิอืมยืนบวกเลยดิมีเนี่ยโอ้เพื่อนเรามีฮิวนะครับไม่ต้องกลัวแล้วคนดูอยากเกิดก็มาเปิดเลย อยากเกิดก็มาเปิดเลยเอาดิไม่ต้องลบครับใส่ครับยืนแรกเฮ้อแลกเป็นบัตรคอนเสิร์ตแลกเป็นบัตรคอนเสิร์ต บัตรฟรีบัตรฟรี เอาดิน้องเอาดิน้อง เหมือนมาสู่ฟ้ามาลง skill ก่อนครับสวย skill ไข่ต้มนี่ไข่กระทะ ลงครับรัวๆ โอ้โหโหเพื่อนเราแม่งฮิวโคตรโหดอ่ะคนดูไม่มีล้มไม่มีล้ม แตกสวยครับพี่เอาจ้าโอ้เดี๋ยวไปเก็บของก่อนละกันสวยโอ้ของเข้าตัวเต็มๆ เอามาเอามาเย้โฮ ยังยิ้มสวมใส่ก่อน Very good boy เอาละคนดูโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับตัวเกมอ่า Tree of Savior Neverland นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับเป็นเกมแนว MMORPG ภาพน่ารักนะท่านผู้ชมนะคล้ายๆกับตัวอ่า Ragnarok เลยนะครับรูปแบบกราฟิกเนี่ยผมถือว่ามันเหมือนอยู่นะท่านผู้ชมนะเออไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมมีให้เล่นทั้ง iOS Android นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า